นก สินจัยประกาศจุดยืนชัด ยืนในโรงหนัง ลั่นถึงคนเดียวทั้งโรงเราก็จะยืน นก สินจัยประกาศจุดยืน ยืนถวายความเคารพในโรงหนัง เหลือเพียงคนเดียวทั้งโรง เราก็จะยืน ผู้จัดผู้กำกับนักร้องดังร่วมด้วย ถือเป็นอีกหนึ่งนักแสดงรุ่นใหญ่ที่แสดงจุดยืนอย่างชัดเจนสำหรับนก สินจัย ที่ล่าสุดได้ออกมาโพสต์ภาพเกี่ยวกับการยืนถวายความเคารพในโรงหนัง ซึ่งมีข้อความประกอบว่า แม้เหลือคนเดียวทั้งโรง เราก็จะยืน พร้อมลงแคปชั่นว่า เราก็จะยืน งานนี้ก็มีแฟนๆ ต่างเข้ามากดไลค์และร่วมคอมเมนต์แสดงจุดยืนกันเป็นจำนวนมาก รวมถึงนักแสดงและผู้จัดคนดังอย่างหน่อยบุษกรที่มาคอมเมนต์ว่าตามนั้นค่ะ นอกจากนี้ยังมีนักแสดงและผู้กำกับชื่อดัง หนุ่มอรรถพรที่ออกมาโพสต์ภาพแสดงจุดยืนเดียวกัน พร้อมระบุว่าเรายืนทุกครั้งทั้งครอบครัวครับ เคารพสิทธิซึ่งกันและกันครับ ซึ่งก็มีลูลูอาสยามมาคอมเมนต์ว่าหนูก็ยืนค่ะพี่หนุ่ม และเปาเปาวลีก็มาคอมเมนต์เป็นอีโมจิพนมมือและรูปหัวใจด้วย